กิมจินี่ขาดบ่ได้อันบ่นี่กิมจินี่วันนี้ไม่มีกิมจิเซียนนะครับ มีกิมจิอะไรกิมจิแป้นตำหุ่งเหิม แกงผักขาใส่เห็ด ขาดบ่ได้มันติ๊บข้าว
มาเด้ออืมแซ่บแซ่บครับทอดเนื้อแห้งจ้าหมูแห้งคุยจำมาหุ้งแซ่บเป็นหยังเฮ้ยแซ่บแซ่บอาหารเราเล่าเฮากินน้ำมือเช้าแซ่บมาเด้อมาเด้อยายน้อยเอา
เย็นหน่อยแต่ออกเสียงออกกล้องมาเลย
ที่กินหรือบ่กินวะเด้
แกงบักขาบักหวานค่ะเจ๊เห็ดแซ่บแซ่บอืมแซ่บแซ่บแซ่บแก้วมาแม่มากินน้ำกันแม่
มื้อนี้คือมีสองสาว
เฮ็ดจู้กินแล้วก็ว่ากินบางแน่เอาอาหารมาบักหลาย
เออ หลายกว่าอยู่วัดอีก
อืมมามามาทอดกุนเชียงก็มี
กินเบิร์ดซิปนี่แหละเฮาสองคน
อืม
เอาน้องไปเล่นวัดบ่เอาน้องไปเล่นวัดเด้อกินเบิดหั่นป๊าดแต่ว่าแกงเห็ดเป็นตาแซ่บ
แกงเห็ดใส่ผักหวานค่ะเท่าขึ้นในลูกเท่าเห็ดขึ้นในกล้องมามาค่ะจำเริงออกมากินน้ำกันนะแม่อาหารหลายอย่างได้มาแม่มันบ่เบิดได้นี่
ผลไม้กับมะฮุ่งสุก
ผลไม้กับบังฮุงสุกบังฮุงสุกอีสานบ้านเฮา
อืม
ไม่ย้อยกินข้าวมาแม่
หน้าร้านน่ะเอิ้นนะ
มาเด้อมาเด้อทอดหมูสามสั้นได้นี่
เออเป็นตาแซ่บเนาะ
อืมจ้าจ้า
ฟ้าวเด้อสิซิมอยู่เด้อหมูสามชั้นเด้อ
มาละ อืม
ซิมอยู่ซิมอยู่แต่ว่าบักหุ่งนี่กินแต่เช้าโพดบ่นี่
ครับครับ
กินแต่เช้าแท้
อืม
บือไว้ก่อนตำบักหุ่งนี่บ่ไหวยามมื้อเช้านะ
หนังหมูบ่ได้ละ
อิหยังนั่นอิหยังน่ะอิหยังมาโฮมโอ้อยู่หลายคนโฮมโฮมหลายคน
ผัดผักคะน้าใส่หมูค่ะ
ขัว เอาบ่ว่าแม่นขัวหนู
ผัดผักคะน้าใส่หมูค่ะใส่หมูสับ
เอออาคำกันใหญ่ๆแซ่บ
แซ่บอืมแซ่บแซ่บผัดจังสิกะแซ่บเนาะผัดแบบพื้นบ้านใส่หมูสับบ่ผสมหยัง
อืม อืม อืม
แซ่บ